ไอศครีมสเวนเซ่น
สเวนเซ่น
ตำรับอเมริกัน
ว้าว
รสชาติเข้มข้น ที่คุณโปรดปราน
สเวนเซ่นเพื่อนคู่ใจทุกอารมณ์
คราวนี้ทำใจลำบาก เพราะวันนี้แวะโกดักเอ็กซ์เพรสลด ยี่สิบสอง บาททันทีที่แมคโดนัลล์หรืออร่อยที่แมคโดนัลล์ก็ลดอีก สามสิบเจ็ด บาทที่โกดักเอ็กซ์เพรสถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้แค่นั้นนะ
These are the moments.
ติดตามชมเทปบันทึกภาพการแสดงสดทาทา Special Concert ตอน I Love You อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป
มีสิ่งดีๆในใจ ไม่อยากให้เพียงแค่มองดู อยากรู้ก็คงจะต้องลอง สดชื่นและสดใส ให้เหมือนใจต้องการ มอยส์เจอไรเซอร์อย่างนี้แหละแบบที่ชอบ สดชื่นและสดใส กับสิ่งใหม่ที่เราได้ลอง
ลักซ์ครีมอาบน้ำ
นั่นแหละใช่เลย
นั่นแน่ หวานโคมดหมดขึ้น
ไม่มีประโยชน์สำหรับมด เพราะยาสีฟันโคโดโมะสูตร sugar free ไร้น้ำตาลตัวการทำฟันผุมีแต่ส่วนผสมของฟลูออไรด์ช่วยให้ฟันแข็งแรง
ไม่มีน้ำตาล จำไว้
ยาสีฟันโคโดโมะใหม่กลิ่นองุ่น
Friday ชุดทำงานที่ไม่ทำงานจาก Getaway
ประสบการณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีของกลุ่มบริษัทประกันชีวิต Prudential อาจไม่มีความหมายกับหนูน้อย แต่กับคุณพ่อคือความไว้วางใจ Prudential ที เอส Life เรารับฟังเสมอ
ที่หน้าที่หลังเลือกเหล็กระบุให้ชัดว่าบลสตราช้างเหล็กเต็มขนาดมั่นใจเต็มพิกัด
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอโม่ ทู อิน วัน ผงเข้มข้นผสมน้ำยาซักผ้าขาวชนิดพิเศษ รวมพลังขจัดคราบฝังลึกได้หมดจด ให้ผ้าขาวยิ่งขาวเจิดจ้า
โอ้โห โอโม่
โอโม่ความหมายใหม่ของความขาว
ครีมนวดผมที่โออยากใช้ก็คือต้องอ่อนๆนะคะ ผมต้องลื่นหวีง่าย ใช้นวดผมได้ทุกวัน
ล้างออกง่ายไม่เหนอะหนะ ใช้แล้วผมต้องเบาสบายค่ะ
ตอบทุกความต้องการด้วยครีมนวดผม Sunsilk Extra Mild สูตรอ่อนโยน ล้างออกง่าย บำรุงให้ผมนุ่มสวยจัดทรงง่าย ที่สำคัญให้ผมเบาสบาย
ถ้ามีก็ใช้เลยค่ะ
ใช้แน่นอนค่ะ
ใหม่ ครีมนวดผม Sunsilk Extra Mild
ตู้เย็นซิงเกอร์ได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์อะไร ใครทายถูกผมยกลูกสาวให้ ถูกต้อง <laughs> เบอร์ห้าตู้เย็นซิงเกอร์ประหยัดไฟสูงสุดได้เบอร์ห้า
โอกาสสุดท้ายกับ World Phone พันแปด Digital รับสิทธิ์ชิง Ferrari และของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่า สิบสาม ล้านกว่าบาท พร้อมรับข้อเสนอพิเศษในงาน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ World Trade Center
เอ๊ะ ทำไมเงียบจัง
ก็เราเพิ่งพักฟื้นจากปาร์ตี้ครับ
ปาร์ตี้อะไรอ่ะ
ดื่มอะไรดีครับ
รู้แล้วล่ะสิว่า something special เป็นอย่างไร
เอ๊ะ ทำไมเงียบจังอ่ะ
Club Soda ความซ่าของคนพุทธศักราชนี้
เคยคิดอยากให้ผิวขาวขึ้น แต่ไม่นึกเลยว่าจะได้จากมอยส์เจอไรเซอร์
ที่สถาบันวิจัยพรขอแนะนำ Pond's Skin Lightening Cream ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น พร้อมวิตามิน บี สาม และ Double Sun Shield ทำให้ผิวหน้าค่อยๆ ขาวเนียนสดใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติใน หก สัปดาห์
อืม ขาวเนียนขึ้นอย่างเงี้ยดูดีขึ้นจริงๆค่ะ
ใหม่ Pond's Skin Lightening Cream
เชื้อโรคอันตรายที่แฝงอยู่ภายในห้องน้ำ ใหม่วิมพาวเวอร์ ด้วยพลัง Double Clean ปราบเชื้อขจัดคราบติดแน่น พร้อมหัวขวดออกแบบพิเศษ ซอกซอนลึกถึงบริเวณที่ยากต่อการเข้าถึง แม้บริเวณใต้ขอบโถ มั่นใจวิมพาวเวอร์สะอาดปราบเชื้อเพื่อเขตอนามัยภายในห้องน้ำ ใหม่ วิมพาวเวอร์
เห่าหอนเป็นบ้างหรือเปล่า จะตายแบบไหน อยากให้คุณเลือก
ให้คุณโยเอาสำลีขว้างผมจนกว่าจะตาย เอา